สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชเกตจะมาแนะนำเคล็ดลับวิธีการดีๆนะคะ ในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าในการดำเนินชีวิตให้มันราบเรียบเป็นไปตามที่คุณต้องการและปรารถนานั่นเองนะคะ เกตจะบอกอย่างนี้นะคะ การที่เราจะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองเพื่อนำตัวเองเข้าสู่ ฟิลของความสำเร็จสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอแน่ๆนะคะ ในระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปสู่ความสำเร็จ นั่นก็คือแรงต้านของคนรอบข้าง แรงต้านของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทั้งจากภายในใจของเรา หรือเกิดขึ้นจากภายนอกนะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ วันนี้ที่เกดออกมาทำวิดีโอนะคะ ขอให้มันเป็นวิดีโอที่มีความเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เฟกไม่ได้ตัดต่อจนรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ เกดคืออดีตคนทำงานประจำคนหนึ่งที่พลิกตัวเองผันตัวเองเข้ามาสู่ออนไลน์ และเมื่อเกดเลือกทางที่มันต่างจากที่เกดเคยทำนะคะ ทุกท่านรู้ไหมคะ สิ่งที่เกดเจอคืออะไร โอ้โห เสียงในหัวมาเลยนะ โอ้ ฉันทำไม่ได้หรอก เห็นคนอื่นเขาทำดูสิ ครูโค้ชออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วฉันจะทำได้ยังไง ถ้าเขาจะเรียนกับฉัน เขาก็ไปเรียนกับคนอื่นไม่ดีกว่าหรอ เหตุผลมากมายที่จะมาสนับสนุนให้เราเลิกล้มความคิดที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จกลางคัน เฮ้ย น่ากลัวทุกคน ฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องหยุดทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าอารมณ์หรือโฟลว์หรือพลังงานในตัวเรามันกำลังแย่ ตั้งสติค่ะ ไม่ได้หยุดแล้วไม่ทำนะคะ แต่เกดกำลังจะสื่อให้ทุกคนรู้ว่าเมื่อคุณเจอปัญหาเจอวิกฤตไม่ว่าจะเสียงเล็กๆในหัวหรือเสียงของคนรอบข้าง คุณจำเป็นจะต้องหยุดสักครู่และตั้งสติค่ะ แล้วถามตัวเองค่ะว่ากูเกิดมาทำอะไร กูเป็นใคร และทางที่เราจะทำต่อไป สิ่งสิ่งเนี้ยมันใช่ มัน yes หรือมัน no แล้วทำแล้วมันได้อะไร ปลายทางมันเป็นยังไง ตั้งสติก่อนค่ะ อย่าให้อารมณ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ เช่น สมมุติคุณตั้งใจจะทำออนไลน์ ตั้งใจจะทำวิดีโอ ตั้งใจจะไลฟ์สดนะคะ วันละหนึ่งรอบ วันละหนึ่งคลิป แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีภารกิจที่ในชีวิตคุณต้องทำ แล้วคุณก็ตัดมันออกไปหมดเลย ไม่ไปกับแฟน ไม่กินข้าวกับแฟน ไม่มีกิจกรรมร่วมกับแฟน อะไรที่เกิดขึ้นตามมาคือคุณทะเลาะกัน คุณจึงจำเป็นต้องหยุดค่ะ ตั้งสติให้ดี เคลียร์ค่ะ คุณต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้กำกับ เหมือนในทุกๆคลิปที่เกดบอกไว้เสมอว่า คุณต้องเอาตัวเองออกมาจากจุดจุดนั้น แล้วมาเป็นผู้กำกับ คุณจะต้องวางบทบาทให้ตัวเองเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งบนโลกใบนี้ให้ได้ อย่าให้อารมณ์ช็อตเล็กช็อตน้อยช็อตเล็กช็อตน้อยมันมารวมกันเป็นหนังภาพยนตร์โรงใหญ่ที่คุณล้มเหลวซึ่งการใช้ชีวิตและการเริ่มต้นทำธุรกิจ หรืองานที่คุณชอบ คุณจึงจำเป็นต้องเคลียร์ค่ะเคลียร์ทุกอย่างในชีวิตคุณให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับตัวเองต้องมั่นใจในตัวเองให้มากพอหนักแน่นให้มากพอเชื่อมั่นในตัวเอง และเคลียร์ความสัมพันธ์กับคนที่รักกับครอบครัวค่ะว่าเฮ้ยตัวเอง กินข้าวนะเที่ยวนะ พูดคุยกันนะมีปฏิสัมพันธ์กันนะไปนู่นไปนั่นไปนี่ด้วยกันและแบ่งเวลาให้ดี คุณต้องเคลียร์ก่อนค่ะ คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถึงแม้คุณประสบความสำเร็จได้ณวันที่คุณประสบความสำเร็จคุณอาจจะไม่เหลือใครเลยก็ได้ ฉะนั้นคุณจึงต้องตั้งสติก่อนทุกๆครั้งที่ มันมีสิ่งกีดขวางทางเดินของคุณ มันมีสิ่งที่ผิดปกติในชีวิตของคุณ มันทำให้อารมณ์ของคุณขุ่นมัวแล้วคุณมาบอกตัวเองว่า ฉันเก่งฉันเยี่ยมฉันยอดฉันไปได้ ได้ค่ะ ถ้าชีวิตคุณไม่มีใครเลยคุณมีตัวคุณคนเดียวแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เราต้องเริ่มทำงานที่จะสร้างชีวิตเรางานที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราแบบไม่เหมือนเดิมด้วยการใส่ใจชีวิตจริงบวกกับการใส่ใจความรู้ที่เราจะพัฒนาเพื่อให้เกิดภาพชีวิตใหม่ของเรา มันจะกลายเป็นภาพชีวิตมันจะเป็นกลายเป็นชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนด้วยความสุขอย่างแท้จริง ไม่หลอกตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะห่วงอนาคตแค่ไหนสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคือเวลานี้ค่ะ เวลานี้ค่ะต่อให้คุณมีเงินหมื่นล้านพันล้านคุณไม่สามารถซื้อเวลาย้อนกลับมาได้แม้แต่วินาทีเดียว ฉะนั้นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือ now ค่ะเดี๋ยวนี้เวลานี้ ให้ความสำคัญและบริหารจัดการมันให้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวความสัมพันธ์กับตัวเองชีวิตการงานชีวิตกับคนรอบข้างเคลียร์ ถางทางให้โล่ง เพื่อทางความสำเร็จของคุณมันจะได้โรยด้วยดอกกุหลาบปูด้วยพรมแดงด้วยมือของคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการสร้างจงใจสร้างด้วยมือของคุณเองค่ะแต่คุณแค่ต้องใช้สติ ใช้สติ เวลาที่คุณเกิดปัญหาเวลาที่คุณเจอปัญหาเวลาที่คุณได้รับพลังงานลบเวลาที่คุณได้รับรู้ว่าสิ่งกีดขวางกำลังเกิดขึ้นในทางของคุณคุณต้องมีสติ และลุกขึ้นมาจัดการมันควบคุมทุกสรรพสิ่งให้ได้แล้วงานที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน ในความสำเร็จของคุณจะแวดล้อมไปด้วยคนที่คุณรัก สื่อสารซะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ ราบรื่นไปด้วยดี ทุกอย่างเกิดจากการจงใจสร้างด้วยมือของเราค่ะ ไม่ใช่มือของใคร เราแค่ต้องจัดการมันเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณสนใจคลิปดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันนะคะ เกดจะให้เจ้าหน้าที่ส่งเข้าไลน์ของคุณนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เป็น Official ก็ได้ หรือจะเป็น ติดตามทาง TikTok นะคะ TikTok แอท เกศสี เค อี ดี เอส อาร์ ไอ นะคะ และ ไอ จี นะคะเกสลีเกตเกตจะขึ้นให้หลังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ Facebook เกศสีใจดี ช่อง YouTube เกศสีนะคะ เป็นภาษา ไทยนะคะ เดี๋ยวเกศจะขึ้นให้หลังจากคลิปนี้ตอนท้ายนะคะ ทักหาเกศได้เลย เกศจะส่งข้อมูลดีๆ ส่งคลิปดีๆ เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคุณทุกๆวันนะคะ กำลังใจเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาอยู่แล้ว แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ